ต่อไปเป็นวิธีการคัดลอก Slide นะครับ สมมุติว่าตอนนี้เรามีแค่ Slide เดียวนะครับ ใน Slide นี้สังเกตว่าเราจะมีภาพ 1 ภาพนะครับ ถ้าเราต้องการเพิ่มใน Slide ต่อไปโดยที่เราไม่ต้องสร้างภาพใหม่นะครับ ให้เราคลิกขวานะครับบริเวณ Slide นะครับ เลือกคัดลอกนะครับ หลังจากนั้นก็คลิกขวานะครับ เลือกวางนะครับ ในตัวเลือกการวางเราก็ต้องเลือกนะครับ ใช้ชุดรูปแบบปลายทางที่เป็น เหมือนกันนะครับ พอเราคลิกปุ๊บ สังเกตไหมครับว่า เราจะได้ Slide เดิมนะครับที่เพิ่มเข้ามานะครับ หรือถ้าต้องการเพิ่มอีกนะครับ เราไม่ต้องกด copy หรือว่าคัดลอกอีกนะครับ ให้เราคลิกวางได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ เราได้ภาพเดิมนะครับ 3 Slide แล้วนะครับ อันนี้คือ เทคนิคการคัดลอก Slide นะครับ